เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทยกับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะสำนักงานเกษตรอำเภอกันตังจังหวัดตรังติดตามเยี่ยมเยือนกลุ่มแปลงใหญ่ตอนจากหมู่สีตำบลบางมากผลิตสินค้าสร้างรายได้ให้กับครัวเรือนไม่น้อยกว่าวันละ หนึ่งพัน บาทนายสวงพรหมบุญทองเกษตรอำเภอกันตังมอบหมายให้นางบุญญาพรกายเพชรนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการติดตามเยี่ยมเยียนกลุ่มแปลงใยตอนจากหมู่สีตำบลบางมากอำเภอกันตังจังหวัดตรังโดยมีนายสัทธาเทพกายีและสมาชิกกลุ่มพร้อมรวมกิจกรรมต้อนรับคณะครูและนักเรียนจากโรงเรียนบ้านตะเคียนลบฝ่ามาศึกษาดูงานกิจกรรมศึกษาแหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ทางกลุ่มให้ความรู้และฝึกปฏิบัติการทำติม้าใบจากและจานใบจากนอกจากนี้ยังได้ติดตามสมาชิกแปลงใยในการผลิตสินค้าไม่ว่าจะเป็นใบจากแห้งและลูกจากที่มีคำสั่งซื้อทุกวันสร้างรายได้ให้กับครัวเรือนไม่น้อยกว่าวันละ หนึ่งพัน บาทติดตามการดำเนินกิจกรรมที่จะต้องพัฒนาสินค้าให้ได้มาตรฐานต่อไปคือการทำจานใบจากจากส่วนต่างไปของต้นจากเช่นใบจากองจากเป็นต้นแต่ยังอยู่ในขั้นตอนการทดลองให้สามารถนำไปปฏิบัติได้จริงรวมถึงการทบทวนความต้องการสนับสนุนจากโครงการระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อจัดตั้งกองทุนปุ๋ยของกลุ่มต่อไปณ ประภัสมณีแสงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน